<laughs> โอ้ผมเจอด่านนี้อีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยด่านอื่นไม่มีเหรอฮะเกมเนี้ย เอ้าบั๊กอะไรอยู่เนี่ย ฮะ บั๊กอะไรวะเนี่ย นี่มันบั๊กอะไรเนี่ยโอเคช่างมันนะกูไปละ เอ้าเหี้ยบั๊กเต็มพื้นเลย แล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย ฮะ เอาเจอลินว่ะ เอาเรียบร้อย เอาดิ ไม่เห็นกูหรอกโจไม่เห็นกู นี่ไงอะ โปรนะ โปรนะโปรเกินนะกูบอกเลยนะกูโปรเกินนะจริง ของจริงไหม นี่ครับดิวดีครับ มึงไปดิกูบล็อกให้ กูไปแล้วโอ้โหถ้าพื้นจะบั๊กขนาดนี้แล้วกูจะเล่นยังไงอะฮะ พื้นบั๊กขนาดเนี้ย ดีครับดิวดีครับ ผมน่าจะไม่ได้อ่านนะครับ ส่วนเกษตรไงน้องรู้จักเปล่าหืม <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็นนะ ชิบหายแล้วกูกูน่าจะล้มนะเนี่ย กูกลัวล้มจังเลยวะ อู้หูไปแล้วบอกเลยกูไปแล้ว ฮึม เอาดิ สวนนะสวนนะรู้จักเปล่า อ้าวไม่เอากูแล้วเหรอ ผมต้องไปหาที่ฮิวครับ หาที่ฮิวดีๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแชทอ่านไม่ทันแล้วครับตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้อ่านแชทครับ นอกจากจุกอยู่จุกกับน้องลินชิซุกะอยู่นะ ตามกูมาปะเนี่ย โอเคไม่ตามนะ เคลียร์เลยครับเนี่ยคือผมจะเพิ่มเพื่อนกับโปรแล้วผมจะเปิดโปร <laughs> เล่นกับโปรผมมีโปรแต่ไม่เคยใช้โปร เอ้า ต้องใช้นะบอกเลยนะเจอโปรต้องใช้นะบอกเลยจริง ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะได้แฟร์ๆไง แต่เราแบบ เก็บไว้เราไม่ใช้นะครับเราเก็บไว้เราไม่ใช้ไง เราไว้ใช้แบบตาสำหรับที่แบบเจอโปรจริงๆนะตาไหนไม่เจอก็แบบเออไม่ใช้เราปิดไว้ไงเออ <laughs> เหี้ยโคตรแฟร์นะบอกเลยแฟร์จัดเลย ยังไม่ได้ปั่นเครื่องเลยกู ปั่นหน่อยปั่นหน่อย ตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับเนี่ย ฝนตกฝนตกฝนตก ดีครับริวฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะริวนะ ริวฝากแล้วก็แชร์ให้ผมหน่อยริว น้องริว น้องริวคุงพูดเร็วดีนะ <laughs> พูดเร็วดี ใช่ไหมเออ ไม่ใช่ได้ยังไงต้องใช่อยู่แล้ว ผมนี่แฟนพันธุ์แท้นะ บอกเลย ผมจะใช้ตอนเจอโปร ผมมีผมมีตีไม่ล้มเฮ้ย นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพูดดังอย่าพูดดังเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นได้ยินนะ <laughs> เทนอย่าลืมนะว่าทุกคำที่เทนพูดมาเนี่ยมันได้ยินนะเทนนะ <laughs> เอ้าแล้วผมไม่เห็นนะเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยผมจะได้บล็อกให้โธ่เพื่อนขอโทษ อ้าวไงอะ โอ้ชิบหาย ตีไม่โดนอย่าร้องน้อง ตีไม่โดนอย่าร้องนะน้อง ตีไม่โดนอย่าร้องนะน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยโดนแล้วกูไปแล้ว วู้ฮู้ เอาดิ เอาดิไอ้น้อง เล่นกับใครอะ เล่นกับใครอะน้อง เฮ้ยเพื่อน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 อยู่หน่อยอยู่หน่อย โอ้โห เกือบ เกือบตายกู คือมันมันตีผมไม่โดน เท่าไหร่วะ เกือบห้าทีไหมห้าหกทีเลยแหละไม่ตีกูไม่โดนเฉย <laughs> thank you เพื่อน thank you thank you ไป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 ออกเลยดีกว่าไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ปั่นเลยครับแต้มปั่นแทบศูนย์นะ มีโนวันปะเนี่ย เฮ้ยมึงอย่าไปซ่ากับมันเลยกูขอร้องนะ มันมีโนวันนี่กูว่าเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนะ ไอเวนเอ้ย ทำไมมันบล็อกให้เพื่อนละวะ อีเฟิง ทำไมมึงไม่บล็อกให้เพื่อน ไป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 มึงต้องไปเพื่อนมึงต้องไปเพื่อนด่วนด่วน ก็ไปดีรออะไร แล้วก็ลอยได้ เฮ้ยปั่นเครื่องเสร็จหนึ่งวิโอ้โห มีโปรขนาดนั้นเลยเหรอ